ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายดอนนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงครับ นะวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงตรงบูธข้างเจเจมอเหมือนเดิมนะครับประตู 3 ประตู
ต่อไปพี่มา แต่ไม่ได้ ไปนะกลับบ้านเอง
4ก็อยู่ในเย็นๆวันอาทิตย์
เดี๋ยวให้
ฝนกำลังจะมานะฮะ
เข้านะ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตราคา บอกไว้ก่อนเลย ราคาแมวร้านพี่หรั่งใจดีเหมือนเดิมประตู 4นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร้านพี่หรั่งมีอะไรนะฮะ
ส่วนใหญ่โพสต์ขายเองก็หมดจะเหลือไม่ถึงเราแล้ว บางทีโพสต์ในกลุ่มโพสต์แป๊บเดียวเกลี้ยงเลย ไม่เดี๋ยวก็คงไปแจ้งเตือนแหละว่าเป็นเอา ไปเพราะเดี๋ยวยังไม่เอาแมวไปใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มา นี่โอ้หลากหลายเราแมวเรา ครับผมจ้า ถามได้นะนี่ออกมาเลย จะชอบ โตมาแล้วจะได้เป็นคนดีของสังคมลูกเลี้ยงแมว ได้ฝึกความนุ่มนวลอ่อนโยนให้กับเด็ก
เนี่ยลีลาการขายของพี่หลังฮะ
ครับผม
เนี่ย
รับรองได้ว่าโตมาจะเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมแน่นอน
เดี๋ ยวผมพามาดูกรงล่างกรงล่างนี่มีเจ้าของแล้วนะฮะ
มีเจ้าของแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเขาสวยเลยและนิสัยนุ่มนวลนะโบเนี่ยหรือ อเมริกันชอร์แฮร์เนี่ยหรือเป็นมันกินเนี่ยสามสายพันธุ์นี้อยู่กับเด็กได้แน่นอนแต่ถ้าอยู่กับเด็กผมไม่แนะนำให้มีเชื้อไทยเพราะว่าโตมาคุณจะ ปวดเด็กเพราะเป็นแมวที่มีความหยิกมีแก่ได้ถ้าเป็นแมวเวลาเราเลือกแมวให้เด็กเลี้ยงเราก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่เด็กเลี้ยงแล้วไม่มีปัญหา ถ้าบางสายพันธุ์ที่อยู่กับเด็กไม่ได้เลยเด็กไปจับปุ๊บเขาจะดิ้นเลยเขาจะถีบเลย
ขออนุญาตนะครับ
3,000เอาตัวนี้นะลูกตัวนี้สวยเอาไปไม่แพง
ครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านพี่หรั่งใจดีตรงบูธข้างเจเจมอประตู 4ครับพี่หรั่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
นี่ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาอัปเดตราคาแมวร้านพี่หรั่งนะฮะว่ามีอะไรบ้างจริงๆเนี่ยเพื่อนๆมาดูได้ทุกอาทิตย์นะครับว่า
ครับผม
มาดูแมวร้านพี่หรั่งได้นะครับเพราะแกจะมาทุกอาทิตย์แล้วมีแมวเยอะนะฮะแต่วันนี้ผมมาเย็นวันอาทิตย์เดี๋ยวให้พี่หรั่งแนะนำเพื่อนๆก่อนแล้วกันอ่ะมาพี่หรั่ง
ได้ เหลือน้อยแล้ว ครับผม ก็จะมีของผมวันนี้ก็จะเหลืออยู่นะครับจะเป็น Scottish Fold นะ Scottish Fold มีทั้งขนสั้นขนยาวนะครับ เป็นตัวหูตั้งนะครับ เป็นตัวหูตั้ง เย็นแล้วครับเหลือ 4,800 จาก 6,800 ครับผม
นี่
ตัวละ 4,800
แล้วสีตาสีฟ้าด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับตาฟ้าด้วย
เนี่ย แล้วก็ตาอันนี้ตาอะไร
ตานี้ตาเหลืองตาเหลืองครับหน้ากลมขนสั้น
ตาเหลืองเนี่ย นี่ แล้วอย่าง Scottish Fold เนี่ยมันเลี้ยงยากง่ายยังไงครับพี่หลัง
ก็เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับก็ไม่ถึงกับยากไม่ถึงกับยากครับ
แล้วมันต้องมีดูแลอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
ก็ ไม่ก็ไม่มีอะไรนะที่ยาพิเศษก็เลี้ยง ผมว่าเลี้ยงง่ายกว่าเปอร์เซีย
อ่า
ผมว่าเลี้ยงง่ายกว่าเปอร์เซีย
ขนมันก็จะสั้นกว่าเปอร์เซียนะฮะ
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าขนสั้นก็จะสั้นกว่าเปอร์เซียหรือจะเป็นขนยาวก็ไม่หนาเท่าเปอร์เซียนะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
แต่ได้แต่ความใกล้เคียง
อ่า
ไม่ถึงกับหนาเท่านะครับ
อ่าฮะ
ก็ดูแลง่ายครับ แล้วก็มีทุกสีให้เล่นนะครับอย่างสีขาวตาสองสีนี้ก็มีนะครับ
เนี่ย อ๋อนี่มีตาสองสีครับเนี่ย
ใช่ครับก็เป็นโฟ
อ่าฮะนี่ Scottish Fold
ลูกร้อยก็มีตาสองสีเหมือนกัน
อย่างเมื่อกี้พี่ตาพี่หลังบอกว่าหูตั้งหู
ใช่ใช่ก็จะมีตัวที่หูพับด้วยแต่ก็ราคาจะสูงกว่านี้เนาะ
อ่า อ่า
แต่ถ้านี้เราหูตั้ง
อ่า
พอหูพับเนี่ยตอนนี้ผมส่งออเดอร์หมด
อ่า
ครับก็จะเหลือหูตั้งมาขาย
เนี่ย ของ เนี่ยของพี่หลังเป็นฟาร์มนะฮะแล้ว
ครับ ราคาก็เบาลงด้วยถ้าเป็นหูตั้ง
ก็ออเดอร์ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ในไทยด้วย
นี่ นี่
ไปนอกก็มี
ราคาเท่าไหร่นะฮะอีกที
อันนี้จากราคาปกติเขาเล่นกันหลักหมื่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ของผมเองเนี่ยเปิดแค่ 7,500 ต่อรองได้อีกถ้าชอบ
นี่มาคุยได้ฮะ
ต่อรองได้อีก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรพี่หลัง
นี่ครับ
มาท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆสอบถามพี่หลังได้นะ
ได้เลย
เนี่ย
อันนี้ตาสองสี
เนี่ยอ
ตานี้ตาเหลืองตานู้นตาฟ้า
ย่างพี่เขาบอกเมื่อกี้บอกว่าที่บ้านเลี้ยงใช่ไหมครับโทษครับ โทษนะครับที่บ้านเลี้ยงอะครับ เลี้ยงเยอะไหมครับ
ที่บ้านเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ย มีลูกค้ามาดูนะฮะเนี่ย
มีลูกค้ามาดูที่นี่ก็จะมีลูกค้ามาเดินดูทุกวัน
เนี่ยมีแมวให้ดูนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวต่อเลย
ทั้งวันทั้งวัน ครับ ที่โตหน่อยก็มีนะ
มีโตหน่อย
สกอตติโฟที่โตหน่อยก็มี
ฮะ
สำหรับบางคนที่ไม่มีเวลาเลี้ยงตั้งแต่ตัวน้อยๆนะโตหน่อยก็มีครับของผมจะมีแทบทุกรุ่นเลย
ครับ นี่ อันนี้โตที่ว่าโตนี่กี่เดือนนะครับพี่ล่ะ
3เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่ง
ครับผม
แสดงว่าถ้าซื้อรุ่นนี้ก็วัคซีนอะไรเรียบร้อยครับ
ก็มีวัคซีนแล้วเข็มหนึ่ง
อ๋อมีวัคซีนแล้วเข็มหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกนิดหน่อยก็
นี่ ไปทำต่ออีกสัก2 เข็ม
อย่างพวกนี้อายุ3 เดือนมันราคาเท่าไหร่ครับพี่หลัง
นี่ผมเปิดแบบแบ่งเลยนะเปิดแบบแบ่งเลยนะครับเวลานี้แล้วนะครับเหลือ
ครับ
5,800 ครับผม
ครับนี่5,800 เนี่ย
5,800 ต่อรองได้อีกเหมือนกัน
ดูได้ครับเนี่ย Scottish Fold ตัวใหญ่ฮะ
โตแล้วนะครับเห็นฟอร์มแล้ว
โตแล้ว ฟอร์มสวยแล้วเห็นฟอร์มว่ามันเป็นยังไงแล้ว
ครับแล้วก็ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิ
ฮะ
ผลดี
นี่
บุคลิกภาพสมบูรณ์
นี่ นี่ครับ เดี๋ยวตาวายหูวายเนี่ย
ใช่ส่วนนี้ก็จะเป็น American Shorthair American Shorthair ราคาก็จะอยู่ตัว 5,800 นี่
เนี่ยราคา 5,800 เนี่ยตัว
American Shorthair
อันนี้ประมาณกี่วันนะครับเนี่ย
อันนี้เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
45 วัน
เนี่ยถ้าเพื่อนๆมารุ่นนี้ก็เอาไปทำวัคซีนได้อีกนิด
ครับ ได้อีก2 อาทิตย์
หน่อยก็ไปทำวัคซีนได้
ได้
เดือนนี้ทำวัคซีนง่ายไปที่คลินิกสัตวแพทย์แถวบ้านก็ทำได้แล้ว
ใช่
ราคาเนี่ย
ส่วนนี้ก็จะเป็นเบงกอลาย marble
นี่เบงกอลาย marble นะครับเพื่อนๆอ๋อเนี่ยดูสวยๆเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย
ใช่ เบงกอก็จะมีทั้งลาย marble มีลาย spot มีลาย rosette มีลายโดนัท
เนี่ย
และตัวนี้เป็น
นี่ครับ
marble ลายหินอ่อน
เนี่ย ครับอย่างพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่หลัง
อย่างนี้ก็จะอยู่ตัวละ 5,800 นะครับตอนนี้ใช่ครับ
5,800สองอ๋อเนี่ย
เมื่อวานเปิดอยู่ 6,800 นะพอวันอาทิตย์ผมจะจัดโปรลดราคาให้
นี่เมื่อวานวันเสาร์ นี่ ถ้าใครมาเที่ยววันอาทิตย์ก็จะได้ดูน้องแมว
ใช่
ดีๆฮะเนี่ย
ราคาผมจัดโปรให้ทุกตัววันอาทิตย์นะ
นี่ ครับ
ราคาผมลงให้ได้ผมลงเลย
นี่
แบบ
ก็เพราะ
แบ่งปันกันไปเลี้ยง
ผมบอกไว้ก่อนผมถามพี่หลังก่อนที่ของพี่หลังนี่เป็นฟาร์มเองเลยครับ
ครับ เป็นฟาร์มด้วยแล้วก็มีลูกฟาร์มที่เพาะให้เราด้วยก็มี
นี่ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเขา
ใช่
คือผมว่าไม่ จะการันตีผมว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่บางทีเพื่อนๆบอกว่าโอ้ดูน้องไม่สบายหรือว่าอะไรคือบางทีมันร้อนบางทีมันอะไรเงี้ย
ใช่
คือมันธรรมดาอยู่แล้วครับที่มันน้องแมวจะดูซึมหน่อยเพราะมันร้อนอะไรเงี้ยแล้วด้วยนิสัยของแมวเนี่ยกลางวันมันก็จะนอนพักผ่อนเก็บร้อน
นอนนอน
ถ้าเพื่อนๆเคยเลี้ยงแมวก็จะรู้นะฮะ
กลางคืนก็จะตื่น
แล้วผมบอกว่าพี่หลังเนี่ยถ้าผมถามตรงๆอ่ะพี่หลังก็เริ่มมาจากความชอบ
ใช่
แล้วก็พัฒนามาเป็น breeder
ใช่
แน่นอนว่าพี่หลังอ่ะพอ breeder แล้วก็มีแมวเยอะที่พี่หลังกล้าลดกล้าอะไรเนี่ยคือเพื่อแบ่งให้เพื่อนๆได้มาเลี้ยงดูแล
แบ่งปัน ครับ แบ่งปัน
น้องแมวนะฮะ
ใช่
ซึ่งผมบอกไอ้ทำไมราคามันถูกจังแมวไม่ดีไม่ใช่ครับเพราะนี่คือพี่หลัง ค้าขายแล้วพี่หลังก็รักษาสินค้าของเขา
ใช่
ดีอยู่แล้วครับเนี่ย
เน้นในทางแบ่งปันแล้วก็สนับสนุนน้องๆเลี้ยงนะ
เนี่ยมาดูน้องๆ
เวลาน้องๆเลี้ยงแมวจะได้ไม่ไปติดเกมติดเพื่อนติดเที่ยวหรือแม้กระทั่งบางคนไปติดยา
นี่
ถ้าเราเลี้ยงแมวเราเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของครอบครัว
นี่ นี่ เนี่ยฮะ
ให้แมวเป็นสื่อนะฮะเป็นสื่อฝึกความรับผิดชอบของเด็กๆ
เนี่ย เป็นการฝึกความรับผิดชอบที่ดีที่สุดเลยครับในการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรนะฮะ
ใช่ ใช่
เนี่ย เข้ามาดูได้ครับดูได้ครับ เนี่ยฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงบูธ ข้างเจเจมอเนี่ย นี่ตื่นเต้นนะฮะพอดึกๆแล้วจะเซลล์ฮะแล้วก็พี่หลังมีอะไรอีกฮะเนี่ยตอนนี้
ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกผสมเบงกอลนะครับลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งก็ตัวละ2,800เอง
เนี่ยถ้าเพื่อนๆ
เพราะลูกครึ่งจะถูก
มีทุนหลักพัน
น้อยใช่
อันเนี้ยพี่หลังก็มีให้เลือก
ใช่เหมือนแมวฝึกเลี้ยง
ซึ่ งถ้าเราจะเลี้ยงอะไรไม่ว่าจะอย่างเงี้ย ต่อให้มันเป็นลูกครึ่งก็มันก็มีความน่ารักความเป็นแมวอยู่นะมีเพื่อน
ใช่ มีความน่ารักมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ๆฮะ อย่างพวกเนี้ย มันมีเลือดเบงกอลกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
50
50 50 50 เลยฮะ
ใช่ 50ไทย50เป็นกอ50
นี่ ราคา
2,800ลดได้อีก
2,800ลดได้อีกเนี่ย
ใช่มีมา5ตัวขายไป2ตัวแล้วเหลือ 3
นี่ขาย เหลือ3นะฮะนี่คือชุดมันนะฮะ
ก็เหลือ3ตัว
นี่แล้วก็นี้คืออะไรครับพี่แมว พี่หลัง
อันนี้จะเป็นลูกผสม
บิติสนี่คือลูกผสม
British กับเปอร์เซีย
นี่คือลูกผสมเหมือนกันนะ
ลูกผสม British กับเปอร์เซีย
นี่
ครับระหว่าง British Shorthair ก็คือพ่อเขาแม่เขาเป็นเปอร์เซีย
อ่าฮะ
เขาก็จะมีทั้งตัวขนสั้นและขนยาว
อ่าฮะ
ครับ รูปทรงสีสันก็จะออกแนวกึ่งกึ่ง
อ่า
British กึ่งกึ่งกับเปอร์เซีย
อ่า อ่าฮะ
กึ่งกึ่ง ครับ
ครับ
ก็น่ารักครับนิสัยก็น่ารักโตมาตัวจะอ้วนใหญ่
ครับ เนี่ยอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ๆอันนี้ก็จะอยู่แค่ตัวละ3,800นะ
3,800
ครับผม
นี่ดูความน่ารัก
ราคาก็จะอยู่ที่3,800
ดูความน่ารักเนี่ย American Shorthair เนี่ย จะนิ่งนะฮะเพื่อน
ท่านี้เป็น Scottish Fold ที่สวย
เนี่ยปลาหนุ่มน้อยเดี๋ยวขออนุญาตลง
<laughs>
YouTube นะครับหนุ่มน้อยมาดูอะไรครับอ๋อร้องไห้แล้ว
ดูแมวไหมลูก
เนี่ยมาดูแมว
แมวไปเลี้ยงไหม
เนี่ย มีเยอะนะครับเพื่อนๆมาเช้าวันเสาร์
มีเยอะมีเยอะ วันเสาร์จะเยอะมากเลยของผมแน่นเลย
เนี่ย ของจะมาลงเยอะเลยนะฮะ
วันนี้เหลือน้อยแล้ว พอวันอาทิตย์จะเหลือน้อย
แต่ก็พอมีแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ว่างก็พอมีให้เพื่อนๆเลือกดูนะฮะ เนี่ยยิ่งดึกก็
ครับตัวไหนถามกันได้เลยนะครับ
มีลูกค้ามาเยอะเลยนะฮะ
ข้างล่างขายหมดแล้วครับ
เนี่ย
ลูกค้าซื้อไปแล้ว เดี๋ยวมารอรับขายเขาฝากกระเป๋าไว้ด้วย
ดูบรรยากาศร้านพี่หลังนะฮะ
ได้ตัวข้างล่างขายหมดแล้วครับ
เนี่ย
ตัวที่ผมขายก็เป็น4,500
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในฮะ
จะชอบ โตมาแล้วจะได้เป็นคนดีของสังคมลูกเลี้ยงแมว ได้ฝึกความนุ่มนวลอ่อนโยนให้กับเด็ก
เนี่ยลีลาการขายของพี่หลังฮะ
ครับผม
เนี่ย
รับรองได้ว่าโตมาจะเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมแน่นอีน
เด๋ยวผมพามาดูกรงล่างกรงล่างนี่มีเจ้าของแล้วนะฮะ
มีเจ้าของแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเขาสวยเลยแล้วนิสัยทุกตัวนะโบเนี่ยหรือ American Shorthair เนี่ยหรือเป็น Munchkin เนี่ยสามสายพันธุ์นี้อยู่กับเด็กได้แน่นอนแต่ถ้าอยู่กับเด็กผมไม่แนะนำให้เป็นเชื้อไทยเพราะว่าโตมาอุ้มมันจะข่วน ขวดเด็ก เพราะเป็นแมวที่มีความหยิกดีกว่าได้ เวลาเราจะเลือกแมวให้เด็กเลี้ยงเราก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่เด็กเลี้ยงแล้วไม่มีปัญหา ถ้าบางสายพันธุ์ที่อยู่กับเด็กไม่ได้เลยเด็กไปจับปุ๊บก็จะดิ้นเลย
20ตัวเหลือพันเดียวค่ะ
อ๋ อ สีขาวได้ไหม
ได้เลยค่ะ3,900ขายไม่แพงเอาไปเถอะพี่แล้วตัวสุดท้าย4,900ตัวไหนทำตัวไหนเมื่อกี้ อยากรู้ตัวนี้ไหน ว่าถูกใจเพราะว่า
ขออนุญาตนะครับ
3,000เอาตัวนี้นะลูกตัวนี้สวยเอาไปถูกไม่แพง
ถ้าอเมริกันเขาจะชอบอยู่กับเด็ก บอกเลยเสียงก็ไม่ค่อยดังแต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นดังแน่ๆ
เขาก็จะถาม
แต่หน้า
ว่าไม่โกหกว่าส่งแมวจากน้อง อยากเลี้ยงนะ
ครับเป็นไงบ้างครับอัปเดตราคา แมวร้านพี่หรั่งใจดีนะฮะก็เพื่อนๆสามารถโทรไปสอบถาม รายละเอียด ในเพจพี่หรั่งได้นะฮะหรือไม่ก็คอมเมนต์มาที่ ใต้คลิปของเราได้นะฮะก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุย นะฮะแนะนำได้นะฮะก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ